คุณดูอิส คุณนันนุสาวลาวใต้อ่านชื่อไม่เป็น หนูชื่อ เป็นอามาจากไหนมาจะหนูชื่อการ์ตูนนะคะ หนูอยู่ปชั้นป หก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาเยี่ยมนะเยี่ยมป้านะจ๊ะ คุณนุกรับสวัสดีค่ะ ขอบคุณหนูเพเอ็นหนูอะไรนะ หนูอะไรอ่ะ หนูชื่ออะไรอ่ะ หนูชื่อการ์ตูน ขอบคุณหนูการ์ตูนนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะมากินลูกชิ้นกับสาวลาวใต้ อร่อยอร่อย มันหิวแล้วเนี่ย พี่ไก่ กินแล้ว กินนะแม่ เดี๋ยวหลักกินได้ <laughs> สิมาดักกินของข่อยจังได้ จะมาหยาดก้นป่วยหนึ่ง ยังว่าท่านหายดีอยู่เนี่ยเสียงก็แปลกๆอยู่ มันก็เดินไปไข่ มันหนาวแห้ง <laughs> มันสิมาดักกินของข่อย กินเนาะก็จะบ่อยากติดบัตรนำค่ะ ยังบ่ทันหายดีอยู่ เป็นหยังอ๋อ อากาศมันหนาวแห้งสองสองมือผ่านมา สองมือผ่านมามันหนาวแห้งเลย อยากกินจังเลยค่ะมามาเนี่ย อากาศมันหนาวแห้งแบบนี้ อาหาหมอหมอว่าแพ้อากาศตาย แพ้กับแพ้อากาศมัน บ่สร้างสิว่า หมูการ์ตูนมากินด้วยกันนะ ดุงยาว ดุงยาวเชียงครับ สวัสดีค่ะ ทำช่องไหมคะ อ๋อ คุณสยพัฒน์ใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะ อยากกินจังเลย หนูการ์ตูนเหรอ Hello how are you อ่ะอ่านมาจากไหนบัดนี่เป็นแต่เท่านั้นนะพี่น้อง <laughs> อุ้ย ฝุ่นมันได้ช่วงนี้แม่นฝุ่นมันได้แล้วก็อีกอย่างมันก็ มันหนาวอีดีเด้มันหนาวอากาศมันหนาว ขอบคุณทุกท่านนะ เฮ็ดงานกับขออนุญาตเด้อไปกินข้าวอยู่เฮ็ดงานกับน้ำมูกย่อยน้ำท่า ลำบาก เฮ็ดงานไปน้ำมูกหน่อยได้น้ำมูกไหลไปนำ มันหนาว มาเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาหับชมมาให้กัน <coughs> มาให้กำลังใจสาวลาวใต้ เล่นว่ากิน ไม่เบิด เล่น ว่ากินไม่หมด โอ้ยแต่มาสร้างบาทเนี่ยจะพูดได้จะไดเนี่ยมาขอสิกินบ่เบิดนะ เบิด คุณ ทำเองอร่อยเองสวัสดีค่ะวันนี้สาวลาวใต้ก็ไปแอบดูอยู่นะ ไลฟ์สดแอบ กินปลาอะไรปลาทูน่ะ ไม่ได้ ไม่ไม่ได้ทักทาย แต่แอบอยู่แอบส่อง ทักทายก่อนนะคะอยู่จังหวัดใดคะ จะมาหาเหรอจ้า พี่เป็นคนคนคนทางปากเซ คนปากเซนะจ้าเนี่ยมากินลูกชิ้นกับพี่ลิง อู้แตกแตกนะ <laughs> อู้เกือบกระสิแตกแล้ว นะ พวงถ้วยนี่แหละ พวงจาน มันก็ซื้อมาเขาก็ใส่เลยสองสามหรอก จากมาจาก มีไผหมานอยู่บ่มือนี่ หมานอยู่บ่พี่น้อง ผู้ใดมา